จะไปไหนนี่
จะกลับบ้านค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือหอยเชอรี่เหรอคะ
จ้า หอยเชอรี่จ้า
คือเราหั่นแบบสดๆเลยวะเฮ็ดสดๆเลยค่ะ
แกะแล้วก็คั้นเกลือก่อนค่ะ คั้นให้มันสะอาดแล้วก็มาคั้นแล้วก็มาต้มอีกค่ะ
แกะ อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ ไม่ทำอย่างนี้ท้องนะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วแกะเอาตามันออกก่อน
เอาแกะเอาตามออกก่อน
จ้านี่ตามันค่ะ
อ๋ออันนี้
ควักออกมาแล้วก็คั้นเกลือก่อนคั้นตะไคร้คั้นอะไรก่อน
คั้นเกลือก่อนใช่ไหม
แล้วก็
อ๋อเหรอ
ตัดอันนี้มันออกแล้วเราก็มาต้มอีกแล้วค่อยก้อยค่ะ
อ๋อ
โอ้ยายมาที่หอยเต็ม
อ๋อ
จ้า
ตารางที่ยังเข้าไป
แล้วค่อยเก็บค่ะแล้วค่อยเก็บค่ะ
ปลาค่ะ อ๋อหอยเชอรี่
นี่แกะยังไงนี่เห็นไหมนี่ ที่เขาเอาไปตำเนี่ยเขาต้องแกะเขาต้องตัดแล้วเขาก็มาคั้นเกลือคั้นอะไรก่อน
อ๋ออย่างนี้เหรอ อ๋อเหรอ เขาขายยังไงเนี่ย
เขาขายโลละ100ค่ะ
โลละ ขายโลละ100 บาทอ๋อถ้าแกะ
ถ้าแกะนะ ถ้าไม่แกะนะเขาไม่ซื้อเพราะส่งพวกเขาตำมะละกอนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ อันนี้นะทำกินค่ะ
อันนี้ไว้ทำกินเอง
ค่ะ มันไม่เยอะไง
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะซื้อแบบรุ่นนี้ค่ะ
อ๋อรุ่นนี้
แกะเขาต้องแกะอย่างนี้ ถ้าแกะอย่างนี้เขาไม่เอานะ เพราะว่ามันไม่สะอาด เพราะว่าเรากินเรา
อ๋อ
ก็เหมือนเรากินอะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ความรู้ใหม่ ไม่เคยเห็นวิธีแกะอ๋อค่ะ
ทำอย่างนี้แล้วค่ะเพราะอยู่บ้านดงมาไฟก็แกะอย่างนี้ขายนะ
โลละ100พอได้เนาะ
ค่ะ
หอยเชอรี่
อันนี้หอยมันไม่เยอะไง ถ้าหอยเยอะก็เก็บมาขายค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า เราหากินอย่างนี้แหละ ไม่รู้จะไปหากินอะไรงานก็ไม่มีค่ะ ตกงานค่ะ
โอ้ เข้าใจเลยว่างานบ่ค่อยมีนะบ้านเฮาเนาะมันหางานยาก
ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็ไปเลี้ยงไก่อยู่นะอยู่ไหน
อ๋อ
ปลาจีน
ไปอยู่ปราจีนบุรีค่ะ
อ๋อ
เพิ่งขึ้นมานี้
อืมเพิ่งขึ้นมา
ได้ดี เพราะว่ามันไม่ถูกกันกับเสมียนน่ะก็เลย้
โอ
เท่าแก่น่ะ ดี แกพูดดี แก โทรมาแล้ว2 ครั้งไม่ลงไป แฟนไม่ลงไป แต่เขาเป็นคู่
โอ้ อันนั้นก็เป็นหอยเชอรี่เหมือนกัน
ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้มันตัวเล็กหรือว่าเราเอามาเพาะพันธุ์ก่อน
ค่ะตัวเล็กค่ะ
ตัวเล็กค่ะไม่ได้เพาะพันธุ์มัน
มันเล็กมันกินไม่ได้ค่ะ
เก็บขึ้นมาตัวเล็กมันกินข้าว
เพราะว่าให้มันโตก่อนเพราะว่าแกะมันก็ไม่มีอะไรหัวมันก็ไม่มีค่ะ
เอ้าแล้วเรามาทำไมบัดนี้
เก็บอันออกจากข้าวค่ะ
มันเอาออกจากข้าวค่ะ
อ๋อเก็บเอาจากข้าวเฉย
เพราะว่ามันกัดข้าว
จ้ะ
ๆแล้วคราวนี้เราก็จะมากองวันนี้เราก็แกะอีกเหมือนเดิม
ไม่
บ่อนันนุสิทุบให้มันตาย
ออกมาดู ว่ามันอ้วนไหมถ้ามันไม่อ้วนก็ไม่เอา ถ้ามันตัวใหญ่อ้วนอย่างนี้น่ะ จะแกะ
อ๋อ
ตัวเล็กก็ทุบ
แล้วค่ะ
ถ้ามันนั้นก็เก็บใส่ถุงไปปล่อย
ทิ้งค่ะ
อ๋อ
ทับ
ปล่อยหรือทุบทิ้ง
ทุกทิมค่ะ
ทุบทิ้งค่ะ
ทุบทิ้งเลยเหรอ
ถ้าปล่อยมันก็กัดข้าวเหมือนเดิม
ค่ะ
อ๋อ อันนี้เข้าใจ
เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมี เพราะว่านกก็นกปากหางมันกินหมด นี่หอยเล็กนะมันจะนี่รุ่นนี้
อ๋อ ฮะ รุ่นนี้
ลูกเล็กนะมันจะรุ่นนี้ ถ้าลูกใหญ่มันจะรุ่นนี้
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
เขาซื้อนะเขาจะซื้อรุ่นนี้มันจะได้ดีกว่า
อือหือ
ที่เขาไปตำมะละกอ
อืมอันนี้ก็ไว้ตำมะละกอใช่ไหม
ค่ะ อันนี้จะก้อยค่ะ
เออ
ไม่ได้ตำค่ะ
เอาแต่ก้อย
ค่ะ
ต้องหมักต้องอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ไม่ค่ะ ใส่พริกผงกับ ข้าวคั่วค่ะ หัวหอมแล้วก็มาคั้นคั้นคั้นแล้วต้ม
พี่โอ้
ให้มันสุกอีกค้รั้งหนึ่งแล้วค่อยมาทำค่ะ
โอ เออเนาะเพื่อจะได้
ค่ะ
เงินได้
ค่ะ
มันไม่ได้ง่ายเนาะ
โลละ 100ก็เอาค่ะ เพราะว่าขอแต่มันมีแต่มันจะไม่มีนี่
มันบ่มีเนาะ
ค่ะ
อู้ เข้าใจเข้าใจ
หายากหอยเดี๋ยวนี้นะนกปากห่างมันกินหมดแล้ว
นกปากห่างเขากินหมด
ค่ะ นกมันลงที่ไหนมันก็กินหมด
พวกกับไฟฉายมาอย่างคน อ่ะ นี่มีอะไรให้สปอนเซอร์คนละหนึ่งขวดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มันเหลือแค่นั้นนะคะ มันเหลือสปอนเซอร์
ขอบคุณค่ะ
สองขวดนะคะ
ผู้ดีเอาไปให้ลูกค่ะ ลูกก็กินเหมือนกัน
ค่ะ
ลูกสาวหนูได้ภาคใต้ดูนะคะ ไปกรีดยางค่ะ
อ๋อค่ะ
เห็นหรือยังลูกสาวหนูเห็นแล้ว
ยังไม่เห็น
เห็นแล้ว เพราะว่าพาไปวันนั้นน่ะ
เหรอ อ๋อที่ไปขายสบู่วันนั้นใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ลูกสาวคนเล็กแหละ
อ๋อค่ะ
คนโตเสียแล้ว
อ๋อเขาเป็นอะไรอ่ะ
แท้งได้9 เดือนได้6 เดือน8 เดือน
หมายถึงลูกสาวของเรา
ค่ะ
ลูกสาวที่อยู่ในท้อง
ค่ะ
เขาแท้ง
ค่ะ
อ๋อ
คนนี้นะฉีดยาไว้อยู่ภาคใต้ค่ะ
อ๋อ
คนภาคใต้เขาอยากได้อยู่แต่ไม่ให้มีลูกคนเดียวค่ะ ให้ไปแล้วถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้ใครจะดูนี่แหละค่ะ
อ๋อไม่หมายถึงว่าเรามีลูกแต่เขามีคนขอไปอะเหรอ
ค่ะ
เราให้ไปแล้วหนึ่งคน
ไม่ให้ค่ะ
ไม่ให้แล้ว
ค่ะ ไม่ให้ใครลูก
ไม่ให้ใครอยู่แล้วล่ะเนาะ
ค่ะไม่ให้ใครเพราะว่าลูกตัวเอง เพราะว่า เวลาเราเจ็บเราไข้เราเป็นอะไรมา ลูกก็จะได้ดูค่ะ
ใช่ใช่
ตอนเป็นนะแกซักผ้าซักอะไรให้ได้นึ่งข้าวให้ได้นะ
อืม
ป.6 แล้วค่ะ
อันนี้มันดูแล้วมันเบาเนาะมันจ่อย
เบาแต่ลูกโตนะนี่หัวมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เหรอ
มันจะอ้วนค่ะเราแกะออกมาลูกนี้น่ะ
โอ้ โอ้
ถ้าลูกเล็กนะมันจะเล็กอย่างนี้
คอยจะเก็บกระบาดเจ้า
ไม่ซื้อค่ะ
อืม
เจ้าเทงคอยถิ่นเรียก
นี่หัวมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่
อ๋อแสดงอันนี้ต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มแล้วก็มาต้มอีกค่ะ
<laughs> เราก็ว่าสดนะเพราะว่าเราไม่ได้ดูเนาะ
สดอยู่นู่นค่ะ สดอยู่นู่นค่ะ
เออสดอยู่นู่น
ต้มแล้วเรามาควักถึงออกนะถ้าเราไม่ต้มแล้วเรามาควักนะมันจะไม่ออกค่ะ
อืม มันไม่ออกเนาะมันเหนียวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออใช่อยู่ มาดูเขาทำหอยนะคะ แต่เราไม่เคยทำค่ะ
ทำตามร้านค้าเราก็ทำส่งที่พวกแม่ค้าตำมะละกอก็ทำอย่างนี้นะ
ทำเหมือนกันเนาะ
ถ้าทำควักแล้วถ้าเอาออกแต่ตามันออกอย่างนี้น่ะ ถ้าเราไปตำเราก็ไม่อยาก
ใช่ใช่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วก็ไม่อยากเนาะ
ค่ะ เพราะว่าค่อยจะมีแต่ทำอย่างนี้เขาก็ซื้อโลละ100เขาซื้อ เพราะว่าเราทำสะอาดไง
อืม นั่ง
มาทำแล้วก็
ถ้าทำจริงๆจังๆของมันเยอะนี่วันหนึ่งได้กี่กิโล
ได้อยู่2-3 โลค่ะ
2-3 โล
ค่ะ นั่งควักอยู่นี่นะ ควักแล้วก็เราก็มาคั้นเกลือคั้นตะไคร้คั้นอะไรให้มันแล้วก็ไปต้มอีกค่ะ
โอ้ นั่งควัก ก็นานผูอยู่นะเผื่อจะได้กิโลหนึ่งนะ
เพราะว่าเราต้มแล้วเรามาคั้นเกลือนี่ไปส่งเลย เพราะว่าเขาจะไปต้มอีกต่างหาก
อ๋อ
ที่เขาตำรับตำซื้อมะละกอนะ
ซิมไหม ซิมไผ่ซิมบ่
ค่ะ
<laughs> ลองซิมไหม
อยากได้ไหมเดี๋ยวจะแกะให้นะเอาถุงมาใส่ให้มาดามหน่อยแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ทำกิน
เอา
<laughs> ไปตะลอนตะลอนไปหากินบ้านโน้นบ้านนี้
เพราะว่ายังทำไม่เสร็จหรอกเพราะว่ายังจะคั้นเกลืออีกรอบนึงค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาไปกวมก็ไม่ได้กินเหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
หอยมันจ่อยเห็นไหมเนี่ยมันหัวมันเล็กนี่
แมนแมนอยู่ ใช่ค่ะ ฮัลโหลว่าไงคะ จะเอาอาหารให้หมาก่อนหมดแล้ว
อยู่บ้านก็จะเลี้ยงหมาเหมือนกันเออ
หมดแล้วหมด นี่ค่ะหมาหน่อยเนาะหมดแล้วหมดเลยจริงๆมาลูกมา นี่มาแล้วแล้วมากินเลย
จะเพจะมาน้อย
มาแล้ว นี่ หมดแล้วหมดเลยมา
เท่าไหร่
มาเร็ว เพราะว่าแจกตลอดทางเส้นทางจนหมดแล้วลูกอ่ะกิน
คือว่าเอาไปแจกให้หมาค่อยกินน้ำแหน่หมาค่อยก็อยากกินหมาค่อยอยู่บ้านนะผ่านทางเอา
พี่โตที่ขึ้นมา
เหรอ
ไปให้หมาค่อยแหน่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาก็คุยกันวันนั้นน่ะที่เดินออกมาคุยกับเจ๊วันนั้นน่ะจำได้ไหมที่ไป
อ๋อ จำได้แล้ว
ที่ว่าไปไหนจะไปซอยนี้
จำได้แล้วจำได้แล้ว อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
จ้า
เอามาค่อยไปถึงอย่างครบวันนี้
นึกว่าอยู่ตรงไหนเราก็ปั๊มปั๊มเปื่อด้วย
หมาค่อยก็ตัวเท่านี้แหละ
เอ๊ะไม่เที่ยว
อ๋อ
ก็บอกว่ายังครบวันนี้
เอ้าทำไมมัน
ไม่อย่างครบเพิ่น
หมาตัวใหญ่มั้ง
จากเลือดออก
เอ้ยถือการ์ดบ่
มีแนวครบคนได้ไหม
อาหารหมดแล้วเหลือแค่นี้จริงๆอ่ะหมดแล้ว ฝากแบ่งเพื่อนบ้างสิ สิได้เพิ่นเก่งหลายบ่
นี่เลยค่ะ
เออมันถือโคบหมาใหญ่ได้นี่พุ่นน่ะ
ค่ะ
เลือดน้อยอยู่
เออนะ เพื่อนสงสัยอิ่มแล้วมั้งเพื่อนน่ะ อิ่ม
เพื่อนย่านเพื่อนเป็นนักเลงตรงนั้นนะย่าน
อิ่มเลยย่าน เออเพื่อนย่านเนาะ เพื่อนเก่งหลายบ่ เก่งหลายก็ได้บาดแผลมานักรบเนาะ
ลูกก็จะถามว่าอ้าวมาดามไม่มาเหรอคะ
<laughs>
<laughs> ไม่เห็นผ่านค่ะ
เราก็จำไม่ได้เนี่ยใครเอิ้นเขาเนาะประมาณนี้นะ สวัสดีค่ะ
บ่ชื่อคนบ่ค่ะ
ค่ะ จำไม่ได้ถ้าจำได้นะทักทายบ่ละ <laughs>
แวะดูหลานแน่เห็นว่าก็ได้ <laughs> แวะดูหลานแน่ค่ะ
ได้ได้ค่ะ เมื่อหลังกันเด้อ
หลานขึ้นฮอตนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
มาดามที่ว่าข้าวหอมข้าวปั้นนะ
จ้า จ้า
เออกับมาดามเดียวนี่ล่ะค่
อ๋อ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
บ่ชื่อบ่ค่ะ
<laughs>
อ๋อไม่รู้จัก
แม่คนสวยจ้า
มาดามคนงามบ่
จ้าสวยจริงๆค่ะ
เกือบสวย ขอบคุณค่ะ
จ้า
มาดามคนงามมีแต่ผู้มัก
บ่ <laughs> บ่มีดอก
เสน่ห์แรงเนาะ
บ่ละ FC ไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยหั่นละ
ค่ะไม่เป็นไร
ไปก็ได้ค่ะเด้อขอบคุณหลายๆนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไปก่อน ผู้สิฮอดบ้านผู้ละแรงจอดไปเรื่อย <laughs> เห็นผู้ใดก็จอดนะคะ ไปนะคะ โอ้ yes ทักทายกันไปนะคะ แต่ตอนนี้คือไม่อยากจอดแล้ว เพราะว่าทุกอย่างในรถหมดแล้วนะคะ หมดหมดหมดจริงๆค่ะวันนี้ ถึงเวลาต้องไปอีหลีแล้วบัดนี้ คือสิแวะหลายมองแห้งนะเอ้ย อ่ะจะเป็นไร คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโคทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้สวัสดีค่ะ